สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์จะพามาแกงเปิดนะคะ แกงหน่อไม้นะคะ ไปเดินลุยสวนมาได้หน่อไม้มา3หน่อ เราก็จะพากันแกงนะคะ นี่สับเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นขั้นตอนที่เราจะต้มนะคะ นี่ก็จะเป็นใบแมงลักแล้วก็เห็ดนะคะ เห็ดเข็มนะคะ ที่เราจะทำการใส่แกงเปิดวันนี้นะคะ ตอนนี้เป็นขั้นตอนของการต้มหน่อไม้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราต้มหน่อไม้ให้เดือดให้ทิ้งน้ำสักหนึ่งน้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำยะนาง แล้วก็ทำการแกงกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ เครื่องแกงก่อนนะคะ อันนี้เป็นน้ำยะนางนะคะ ที่เราคั้นแล้วนะคะ น้ำย่านาง แล้วก็เห็ด แล้วก็พริกที่เราจะโรยนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ต้องเติมพริกแบบนี้เพิ่มขึ้นไปนะคะ นี่คือข้าวเบื่อแล้วก็พริกกับหอมที่เราตำนะคะ นี่เป็นหน่อไม้ที่เราต้มไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะเติมน้ำยะนางลงไปนะคะ นี่ก็เป็น หน่อไม้เราต้มไปพร้อมกับน้ำย่านางนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลย นี่ก็เป็นส่วนของพริกกับหอมที่เราตำไว้แล้วก็ข้าวเบื่อนะคะ เราก็จะ ใส่ไปพร้อมกันเลยนะคะ แล้วก็ปรุงรสเดี๋ยวรอเดือดอีกครั้ง แล้วก็จะใส่เห็ดใส่ทุกอย่างลงไปเพิ่ม นี่นะคะ เริ่มเดือดแล้ว เราใส่ข้าวเบื่อลงไปพร้อมกันเลยนะคะ แล้วเขาก็จะนัว อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่นะคะ เมนูบ้านๆของสาวเมืองสิงห์เนาะง่ายๆ เดินไปริมรั้วก็ได้หน่อไม้มาแกงนะคะ โอ้ยตาลายหน่อยสักคะ ตาลายนิดหน่อย เริ่มสีสันเริ่มมาแล้วนะคะ สีสันเริ่มมาแล้ว ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวสาวเมืองสิงห์ จะใส่ เห็ดและก็ใบแมงลักนะคะ ตาลายไหมเอ่ย เดือดเข้าที่เรียบร้อยนะ ข้าวเบื่อก็สุกแล้วนะ ข้าวเบื่อก็สุกไปพร้อมกันเลยนะคะ เดือดกันใหญ่เลยนะคะ โอ้ยหม้อเล็กไปนี่เราจะใส่เห็ดลงไปแล้ว ใส่เห็ดลงไปเลย เดือดได้ที่แล้วเราใส่เห็ดเข็มทองลงไปเลยนะคะ ใส่เห็ดเข็มลงไป ก็ใส่ใบแมงลักลงไปเลยนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เมนูวันนี้แกงหน่อไม้ของเราเนาะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ จะให้ไปเสิร์ฟที่บ้านไหนดีคะ แกงเปิดของเรา